ก็ดีสมาชิกใหม่ก็ดี ต้องขอยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เด้อ คนได้เงินเดือนแล้วละได้เงินเดือนแล้วสมาชิกใหม่ เกือบสี่สิบท่านนะประมาณสี่สิบท่าน ครับ มื้อนี้ เข้ากับได้มีการนัดหมายกันในวันที่เก้า หายมารับเบี้ยยังชีพ ทุกเดือนที่ผ่านมาผมก็เรียนทราบว่า วันที่ห้าของทุกเดือน เดือนนี้เป็นเรื่องเลื่อน สาเหตุที่ว่าฟังพี่น้องเด้อสาเหตุเรื่องปีงบประมาณใหม่พี่น้อง สองสมาชิกเขามาใหม่ ต้องเคลียร์ฐานข้อมูลตัวเลขจำนวน ให้ถูกต้องกับของข้างกองข้างกับเสียจังหวัดเรียกธนาคารเพื่อไม่ตกหล่นพี่น้อง เพื่อไม่ตกหล่นมือว่าออกพรรษาผู้เฒ่าว่าโอ้ยออกพรรษาก่อนมันสิกูกักนายกเอาสู่ซักเขาเรียกมาทีนี้นะพี่น้องเด้อเข้าใจตอนนี้เดือนก็ต้องกันวันที่ห้าเช่นนี้ เข้าใจนะครับพี่น้องนะเอาตัวเมื่อไหร่จะขอได้พี่น้องเออเข้าใจเนาะตามนี้เนาะ บางคนว่าสีใจปีใหม่อันนี้อาจจะบอกแม่ไม่หน่อยครับเดี๋ยวมาได้ให้ฟังเสียงตามสายครับผู้บอกได้บ้านผู้บอกใจเราเจ้าหน้าที่เขาสิเขาเคลียร์กับผมเองฟังเสียงตามสายของผู้นั้นโอเค บ่ต้องฟังข้างนอกข้างนอกไปเปิดเปิดข้อมูลข้อมูลมันก็บอก ครับของวันที่หาทุกเดือนสำหรับวันนี้วันที่เก้าเพื่อว่าตามที่ผมเรียนทราบที่นี่ขอแจ้งข่าวดี มื่อนี้ก็สิรับเงินเนาะ แต่ถ้าเดือนผมมีข่าวดีให้พี่น้องทราบ สั้นๆย่อๆนะครับ ข่าวดีของเทศบาลแล้วข่าวดีที่อย่างนี้ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกี่ยวกับพี่น้องเทศบาลทุกคน ข่าวดีแรกคือแจ้งสมาชิก ปัจจุบัน ผู้สูงอายุของเราเนี่ย ผู้ได้รับได้ได้แปดร้อยได้เก้าร้อยพันอยู่ สมาชิกของเราหกสิบถึงหกสิบเก้าปี มีสองร้อยสามสิบเจ็ดคน ได้รับคนละหกร้อยบาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีมีเก้าสิบสามคน ได้รับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีมีสามสิบสองคนเด้อแปดสิบกว่าขึ้นไป หน่อยลงหน่อยลงเนี่ยอายุหลายหน่อยลงเนี่ย ได้รับเดือนละแปดร้อย เก้าสิบปีขึ้นไปมีจังคนพี่น้อง มี มีหาคน มาว่าน้องเลยเก้าสิบปีขึ้นไป อ่าเอาผู้ใดเก้าสิบปีขึ้นไปมีหาคนยืนขึ้นนะครับ พอจะสมหัวหน้าตัวเมื่อยพอจะสมอย่างหนึ่งพอจะสมนี่หาอย่างนะครับคนเดียวเก้าสิบสอง เก้าสิบปีขึ้นไปครับมานี่ก็ แม่ยายต่อครับบอกแม่ยายต่อ แม่ยายก่อน เอออาคนละบ่เป็นหยังลูกหลานจะนำส่งมาบ่ได้ สำหรับพ่อใหญ่หนูวัดป้าแดงเด้อพ่อใหญ่หนูอย่ามายากจังน้อยตาเล่าผู้ดีบันไดครับเดี๋ยวลูกหลานจะไปส่งเจ้าบ่ต้องเดือดร้อน พ่อใหญ่พนักงานเทศบาลเอามาไปส่ง ไปกัน คนพิการพี่น้องเอารวมแล้วผู้สูงอายุสามร้อยหกสิบเจ็ดคนนะ ชุมชนเราผู้พิการ หกสิบแปดราย ผู้พิการได้คนละห้าร้อยเด้ ผู้ใดสูงอายุพร้อมพิการพร้อมได้ตื้อกัน สองแง่บวก สองแง่บวกเลยเนาะนี่แหละครับคือจำนวนของเขา วันนี้มีพี่น้องเช่า อ่าชาวหมู่สามยกมือเลยนะครับหมู่สาม มาจากคนหนึ่งหมู่สาม คือเห็นสามคนหนึ่งสี่คนหนึ่งกับหมู่สามปกเครือเออ อ่าหมู่สี่ครับยกมือเลยครับหมู่สี่ อ้าวตัวเมื่อจะของในหมู่สี่เสียงดังบ่ หมู่ห้า ตัวเมื่อนะครับหมู่ห้าครับหมู่ไหนจะดังกว่ากัน หมู่หก โอ้หมู่หกหลายเนาะตัวเมื่อนะครับตัวเมื่อจะขวาครับหมู่หกเนี่ยเจ็ดแผงอยู่แล้วหมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ดชุมชนหมู่เจ็ดโอ้หลายหมู่เจ็ดเนาะตัวเมื่อจะของในหมู่เจ็ดนะ อ่าชุมชนปากข้างครับปากข้างครับตัวเมื่อนะครับปากข้าง มีหลายครับเนาะป้าแดงครับป้าแดงสิบสาม อ่าตัวมือเอาทั้งหมดตัวมือของมันครับ ทุกท่านล้วนแล้วแต่ท่านที่มีผู้สูงวัย มีอวัยผู้อายุ อายุหลาย เป็นลมโพลมไส้ของลูกหลานผมขอแสดงความชื่นชมนำ เรื่องที่สองครับข่าวดีเรื่องที่สอง อ่าข่าวดีก็งบประมาณครับ ขณะนี้ครับงบประมาณรุ่นเฉพาะกิจรัฐบาลคสชรัฐบาลประยุทธ์ ตอนแรกเพิ่นบ่ทันเอามาให้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีคณะรัฐมนตรี บัดนี้มีแล้วเพิ่นก็ฟ้าวเอางบประมาณลงมาให้พวกเรา เพื่อจะได้พัฒนา งบแรกงบงบงบอุดหนุนหนึ่งล้านบาท ที่บาทที่เสียง ครับไปหนึ่งล้านบาทงบอุดหนุนพิเศษปีห้าเจ็ดเพิ่นส่งมาตาม งบที่สองครับที่ขอไป งบคุณหลอกน้องตูม หนึ่งล้านเก้าแสน แปดพันอะไรแหละตัวเลขไปบาทขายว่าเกือบสองล้านเลยอันนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้องตัวเมื่อนะครับประมาณสองได้มาแล้ว อันงบที่สามครับงบหนองหมักแซว ปลาป่าพิธีขนาดใหญ่ อันนี้มิ้นซื้อแจกมาแล้วนะครับห้าล้าน แปดแสนเก้าพันบาทเออห้าล้านแปดแปดหมื่นเก้าพันบาท อันนี้ได้มาแล้วเหลือแต่ไฟฟ้าไฟฟ้าทางเทศบาลเขาสิพิจารณาหางบไป ใส่ไฟฟ้าผู้ที่ใส่ตามเขาได้จุดนี้แล้วก็เรื่องน้ำของพวกนี้ สิแก้ปัญหาได้ได้ดีนะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นน้องที่กับน้องแซ่บซอยกัน ก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำพี่น้องที่อยู่ดีกินดีพี่น้อง ส่วนงบประมาณอีกส่วนหนึ่งเจ็ดล้านกว่าบาทขณะนี้คณะเทศบาลสทกับผู้บริหารกำลังประสานอยู่ เจ็ดล้านเจ็ด คันได้มากอยู่นี่กำลังเรื่องอยู่พี่น้องเอามามาเพิ่มเติม ถ้าได้มาอยู่นี่สิมาลงถนนลูกล่างถนนคอนกรีต ล่างระบายน้ำไฟฟ้าทุกชุมชน ตรงเมื่อจะของได้ไหมน้อง ทางด้านดำเนินการ กับพวกจะได้ทุกชุมชนผมจะได้ลงทุกชุมชนครับมากอ่านี่แหละครับ คือความเคลื่อนไหว ของของงบประมาณเขาสิขอมาพี่น้องครับอีกเรื่องนึงครับอีกเรื่องนึง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง เรื่องเสริมที่สุด คสชคสชคสชคนไหนงบประมาณมาพี่น้องถ้าเห็นว่าด้านหลังสั่งค่ายมวยแล้วพี่น้องเด้อค่ายมวยซื้ออุปกรณ์มางบประมาณหนึ่งแสนบาท กับผมพี่พ่อพี่น้องครับเออสิพากันจัดเมื่อเปิดค่ายมวยจะจัดมวยวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องรายการใหญ่ค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท สิจัดตรงนี้พี่น้องวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม รายการใหญ่เอากรรมการมาตรฐานจากเวทีสนามมวยลุมพินี มาตัดสิน ขณะนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้ค่ายมวยต่างๆหูจักทั่วภาคอีสานแล้วพี่น้องลงหนังสือพิมพ์สองสามฉบับแล้ว กับขอเชิญชวนพี่น้องมาเมืองมวยมาสนับสนุน อันนี้มวยบัตรแข็งพี่น้องครับผ่านผ่านเก็บบัตรผ่านหน้าประตูอย่างเดียว บัตรแข็งผมมีกับเทือกระเซียงจะน้อยครับแต่ก็ต้องจัดทำเพราะว่าเนี่ยแต่มีมติมาอย่างสั่นนะครับ กรรมการหลายผู้ไม่นี่ ก็เชิญชวนมาที่มาเป็นการเปิดค่ายมวยท่อโคกศรีเป็นค่ายมวยของพี่น้องวัดทุกคน เทศบาลตั้งงบประมาณจากนู้นมาซอย แล้วก็หางบประมาณจากส่วนนอกอันนี้ผมประสานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่ ของงบประมาณสามแสนบาท มาซอยของกีฬามวยอย่างเดียว ครับเรื่องอยู่พี่น้อง จะได้รอบทั้งสสคนมาเป็นสีซอยเป็นสองอยู่ครับอีกเรื่องเรื่องความเคลื่อนไหว เอาอีกเรื่องนึงครับ เรื่องนี้ครับถามว่าแจ้งให้พี่น้องจักอาจจะรู้จัก เป็นเรื่องซึ่งจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับพี่น้องเพราะว่าพี่น้อง เป็นเจ้าของเงินภาษีของพี่น้องทุกบาททุกสตางค์คือเงินแผ่นดินเงินแผ่นดินคือเงินของพี่น้อง คือขอเรียนทราบอันนี้เป็นการแจ้งให้ทราบครับถามว่าแจ้งกับท่านเมื่อเหลือเพิ่นว่าต้องแจ้งกับท่านจนทราบเรื่องด้วยนี่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองสูงสุดพี่น้องครับ เนื่องจากว่าปีสี่หกสี่เจ็ดทางเทศบาลโคกศรีเฮานี่ก่อสร้างหนองสิม ป่าบนวันหนองสิมพังสามเทือ ผู้รับเหมาปอกหรือเพื่อนคนจีนขอนแก่น เพิ่นเลยขาดทุนหลาย เพิ่นเลยมีการฟ้องร้องสมัยปีสี่หกสี่เจ็ดสมัยโมเมนต์นายถาวรเป็นนายกเนี่ยสมัยนายกหลักละอ่าผมสิบ่ได้ระบุซื้อเพิ่นคือเรา ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ชั้นต้นก็ฟ้องชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ฎีกา ฎีกาก็ขึ้นศาลชั้นต้นไปว่าศาลปกครองสูงสุด เกือบสิบปีเราเพิ่งมาตัดสินเดือนที่แล้ว โอนใจกับความสั่งคำตัดสินว่าเทศบาลที่บ่เข้ามา ความรู้เรื่องความจริงปรากฏว่าเขาให้เทศบาลโคกศรีชดใช้ค่าเสียหาย เขาเสียล้านกว่าแต่เอาเงินให้เลยต่อรอง เขาสั่งว่าเป็นจะต้องชดใช้ค่าเสียหายในการทำให้เงินเสียหายเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน เจ็ดแสนอ่าเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ภายในสามสิบวัน พอใจบริษัทตัดสินและพิพากษาเลยโอเป็นความลับมันเป็นเป็นความจริงแล้วสามารถที่จะเปิดเผยเพราะฉะนั้นในฐานะพี่น้องเป็นเจ้าของเงินผมจะแจ้งให้ทราบขณะนี้เทศบาลกำลังสรุปสำนวน นายกเทศมนตรีแต่งตั้งกรรมการสอบสวนทางละเมิด ผู้ที่เกี่ยวข้อง เสนอผู้ว่าเสนอกระทรวงการคลัง เพื่อสร้างการลงไป สร้างการลงไปถ้าถ้าคณะกรรมการชุดนี้ดำเนินการผิดจริงก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายขึ้นหลวงเงินหลวงในตกไฟ ถูกน้ำอะไรตกไฟลงไป อันที่สองถามว่าผิดก็ไม่ได้สนใจ ถ้าผิดครึ่งครึ่งกลางๆสนใจครึ่งกลางๆก็กระทรวงการคลังที่สั่งมา ขอแจ้งพี่น้องทราบนะครับสำหรับอีกการขอพบปะกับพี่น้อง เพียงคร่าวๆไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ